เราเอาไผ่นะคะลำเลียงสู่น้ำนะคะ เพื่อแช่ไม่ให้ตัวมอดกินนะคะ ไผ่เยอะแยะมากมาย และนี่ก็คืออันที่ เราทำไปแล้ว
กินเป็นยาฆ่าแมลง
โอ้น้ำลึกมากนะคะ นี่คือยืนแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ เอาอะไรครับ เราต้องเอาไผ่มาแช่ไว้ประมาณ 5-6 เดือนนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะทำเป็นแพค่ะ นี้เรากำลังลากไผ่เข้ามานะคะ แข็งแรงมากนะคะ มีหน้าทุกเย็นคือหิวโหยมากนะคะ ไม่กี่วันผักบุ้งก็ขึ้นแล้วเหรอ
อืม
โอ้ ผักบุ้ง หลังจากนั้นเราก็เอาเชือกมามัดนะคะ
แล้วยังไง คิดสิ
ดำน้ำลงไป
ต้อง
ว้าว
พร้อมยัง
พร้อม ว้าว งานถ้าไม่ชอบนางก็จะไม่ทำนะคะ อันนี้คือได้เล่นน้ำนะคะ <laughs> ความฝันวัยเยาว์ คือการได้เล่นน้ำ
แล้วทำมาส่ง
โอ้นี่คือชานชาลาเหรอคะเนี่ย ท่าเทียบเรือ อันนี้จะเอาไปถ่วงแพนะคะ ให้แพมันจมจะทำเป็นสระว่ายน้ำ
นี่คือสระว่ายน้ำ พอลงไป มันก็จะลงไป
ลงไปได้ลึกแค่ไหน
ลงไปเต็มที่ก็ประมาณ
อันนี้คือสุดยัง
ยังเพราะมันยัง เราไม่หนักพอ
อ๋อ ถ้าเราหลายๆคนมันก็จะลงไปอีก
สุดแล้วอ่ะ
เรามัดเชือกไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะดึงพื้นไว้ให้ลงไปลึกตามที่เรากำหนด
ยังไม่เสร็จดีนะครับ
ต่อไปเราจะไปลงสระใหญ่
ยังไม่เสร็จดีนะครับเพราะว่า ปัญหาคือว่าเราทำพื้นสระยังไม่จม
เอาคนไม่เป็นนะมันลงแล้วมึงเละนะคะ
คืออันเนี้ยตรงนี้ให้จมกว่านี้ เพราะมันจะเป็นคลื่น สระ
นี่คนบ่เป็นแล้วมึงบ่กล้าลง
ถ่ายวิดีโอ นี่คือการเล่นน้ำ
เอาแล้วนะก้อยนะ <laughs> นี่คือการอาบน้ำธรรมชาติ
ไป
ไปแล้วนี่คือแพน้ำจมครึ่งไม่จมครึ่ง เมียนั่งแพผัวว่ายตาม
ผีบ้าผีฝาง
<laughs> ผีบ้ากับผีกวาง <laughs> อยากมาเที่ยวมาได้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ
นั่งตรงนี้เหรอ
กลาง
ดูวิวสิคะใครจะมาพักแพปูจิงเมี่ยง <laughs> แพปูจิงเมี่ยงไปแล้วกลางทะเล
คือทุ่มหลายอย่าง
<laughs> ไม่ต้องไปถึงชะอำไม่ต้องไปถึงไหน มาที่เขาหลวงวิลล่าก็ได้เห็นแล้ว
พันกว่าโล ตรงฝั่งนี้มันก็ไปกระโดดฝั่งนู้น
ภูเขา
เพราะว่ามัน
ก็เห็นไม่กลัวเว้ย
ไม่จมหรอก
ไม่จมก็มาเอา
มันนั่งได้เลยอิ่งนี่ไง
แต่คือมันจมอย่างไม่จมเลย
มันลอยอ่ะ
จมก็เลวจมก็เลวว่าก็มึงมาให้จมมาจม
เออ
เอ้าทำไมถุงปุ๋ยที่อยู่ตรงนี้
อ๋อแล้ว
บรรยากาศดีมากมีน้ำให้อาบ สระว่ายน้ำฟ้างมาก
พร้อมนะ
เรากำลังจะไป
เตรียมตัวจะออกเดินทางได้โอเคนะพร้อมนะ
โดยแพกันแล้วนะคะ พร้อม โอ้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากทุกคน น้ำลึกมากนะคะตรงนี้ เราเลยออกแบบแพให้สามารถที่จะดึง ไว้ไม่ให้ลึกเกินไปนะคะ ตึงแล้วนะคะอันนี้เราผูกไว้นะคะ ไม่ให้ไป โอเค
เรากำลังล่องเรืออยู่ในบึงบ้านเรานะครับ นี่คือเงือกน้อย ดีไหมครับเงือกน้อย
Very good และเราก็กำลังจะกลับนะคะ โดยการดึงเชือกกลับ ดื่มด่ำมากทริปนี้สุดยอดเลย วิวเขาหลวงฟาร์มสเตย์ราชบุรีจ้า กลับแล้วนะจ๊ะ